อย่างนี้นะจะเป็นตาไม้หรือว่าเป็นกิ่งขึ้นมาเนี่ยต้องอยู่ตรงข้ามกันนะไม้ไผ่โทรสิทธิ์ใช่ไหมครับซึ่งเป็นของหายากแล้วก็ของแปลก สวัสดีครับ สวัสดีสหายทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ ซึ่ง บรรยากาศก็เย็นแล้วนะเย็นๆพอดีก็เลยลงมาในสวนเนาะ ลงมาในสวนก็คลิปนี้ลุงมี ของดีที่หายากอยู่พอสมควรนะครับซึ่งเรียกว่า อันนี้ไผ่ ซึ่งเป็นตระกูลไม้ไผ่ นะครับ เขาเรียกว่าคตไม้ไผ่ไผ่โทรสิทธิ์ นะครับไผ่โทรสิทธิ์หรือคตไม้ไผ่นะครับอันนี้ ลำนี้เป็นเป็นเส้นผมนะครับลำนี้ เนาะนี่เป็นเป็น ตามตำราโบราณว่าไว้เนาะ ก็ อ่าแล้วก็อันนี้ ก็อันนี้ก็คด งองอเคี้ยวเคี้ยว เขาเรียกว่าคตไม้ไผ่อ่าทะลุปล้อง นะครับแบบนี้เนาะ ซึ่งเป็นของที่หายากนะสหาย แล้วก็ซึ่งมี อ่าอิทธิฤทธิ์ก็คือ เมตตามหานิยมแคล้วคลาด นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อีกหลายอย่างนะครับลองลอง search สืบสืบหาดูนะครับว่า มีอิทธิฤทธิ์มากมายเหลือเกินนะครับ ซึ่งเป็นของหายากแล้วก็ถ้าเจอก็หาง่ายแหละครับฟันเอาฟันเอา แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่ง คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่อง ไม้ไผ่นะ อย่าเพิ่งตัดมันทิ้งไปผมบอกแล้วใช่ไหมอนุรักษ์ไว้พันไม้ไผ่นะนะอนุรักษ์พันไม้ไผ่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ลุงได้อันนี้มานี่คือบ้องตันนะครับ อ่าไม้ไผ่ตันนะครับอันนี้คือลำตันนะ ลำตันลักษณะตามสูตรโบราณว่าไว้ตาต้องอยู่ตรงข้ามกันใช่ไหมอย่างนี้นะจะเป็นตาไม้หรือว่าเป็นกิ่งขึ้นมาเนี่ยต้องอยู่ตรงข้ามกันนะครับอันนี้ข้อบนไม่รู้หายไปไหนเนาะนี่มันรอยหักธรรมชาติ ตัดข้อล่างมาแต่ตรงนี้ไม่มีแต่ว่ามันมีอยู่ข้างบนนี้ แต่ว่าตันครับอันนี้นะครับ อันนี้ไม้ไผ่ตัน นะครับเรียกว่ามหาอุด แบบธรรมชาติ นะครับสหายถ้าใครไปเจอในปงในป่าที่ไหนก็ ตัดมานะครับเป็นเป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วเรียกว่าเป็นต้นไม้เป็นต้นไม้ลำไม้ที่เทวดา คุ้มครองดูแลอยู่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ลำนี้ก็ไผ่ตันนะได้มาแค่นี้แหละ กว่าจะได้มาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันสหายนะครับไผ่ตันนี้ตันหมดเลยครับ เขาเรียกว่าไม้ไผ่โทรสิทธิ์ใช่ไหมครับเอ่อซึ่งเป็นของหายากแล้วก็ของแปลก แต่ก็มันไม่ได้แปลกนะครับ มาแต่โบราณโบราณนะมาแต่โบราณโบราณเลยทีเดียวคลิปนี้ก็ซึ่งเป็นคลิป อนุรักษ์พันธุ์ไม้ไผ่นะครับ เรามีบ้องตันด้วยนะครับ นี่มหาอุดไม้ไผ่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผม คตไม้ไผ่ทะลุปล้องนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ